เสิร์ฟต่อครับเยอรมัน บอลเร็วมาเอาละครับหยอดมาได้ไหมครับอุตส่าห์รับขึ้นมาได้ครับทางด้านของเลน่าซิกรอตแต่เพื่อนเล่นต่อไม่ได้ครับเพียคัสเนอร์ครับเสิร์ฟมา บอลเร็วตีเรียบร้อยครับจังหวะขึ้นของทัดดาวนึกแจ้งครับเป็นพรพันธ์นะครับที่ยัดมาให้สวยด้วยครับลูกนี้3 เมตรกลางตียังรับได้อยู่ครับทางด้านของเยอรมัน แต่ก็ฟรีบอลข้ามไม้ไทยตีเลยครับโอ้โหทัดดาว
โอ้โฮ
แม่ยืนดักอยู่แล้วครับอาจจะตีไม่แรงมากละครับ เสิร์ฟมาครับ บอลแรกสวยครับบอลเร็วตีมาเอาครับ เปลี่ยนกลับมาได้ครับจังหวะจ่ายบอลเอ็กมาให้ทัดดาวนึกแจ้งครับ เสิร์ฟมา บอลแรกค่อนข้างดีครับบอลเร็วลูกนี้เอาครับทำได้ครับสั้นหน้าของทัดดาวนึกแจ้งครับ บอลแรกมาแล้วทัดดาวจิ้มมาลูกนี้ได้แต้มด้วยครับ จังหวะรับบอลแรกมานะเร่งไปหน่อยนะครับ
ค่ะ
เสิร์ฟมา บอลแรกได้ครับแล้วก็เป็นทัดดาวครับโอ้โหกล้าเล่นมากครับลูกนี้ทางด้านของพรพันธ์ครับ
โอ้โฮ ค่ะ
เสิร์ฟมาลูกนี้เอาครับบอลแรกดีครับบอลเร็วเนี่ยครับบอลแรกเข้าจ่ายบอลเร็วให้ทัดดาวครับแล้วตีผ่านบล็อกมาได้ครับลูกนี้ เสิร์ฟมาลูกนี้รับขึ้นมาล้นหรือเปล่าครับเนี่ยครับรับล้นมาครับทางด้านของออสมัน เจอทัดดาวครับบล็อกลงไป เยอรมันเสิร์ฟมาบอลแรกเราดีครับบอลเร็วทัดดาวเนี่ยครับไปมาลูกนี้นี่รับไม่อยู่ครับทางด้านของอัลสไมเออร์ เปลี่ยนเสิร์ฟได้เร็วครับไทย
ค่ะ